จ้าวินเทจประจัญกับแรงโน้มถ่วงดวงดาราจะเป็นเช่นไรโปรดทรงทอดพระเนตรขอรับ ดาวโลกาของท่านซึ่งได้ประทับและบรรทมขอรับ ข้าพเจ้าทรงปิติยินดีกับท่านเจ้าวินเทจยิ่งนัก ดาวจันทราซึ่งท่านจักทรงพระสู้อยู่แล้วขอรับ ข้าพเจ้าทรงเศร้าหมองกับท่านเจ้าวินเทจยิ่งนัก ดาวนพเคราะห์ขอรับ ข้าพเจ้าทรงเศร้าหมองกับท่านเจ้าวินเทจยิ่งนัก ดาวสุริยันขอรับ ข้าพเจ้ากราบทรงตัดว่านิ่มเช่นนี้นี่มันยานพาหนะหรือพระบังคนหนักกันแน่ขอรับโปรดตามเสด็จตอนต่อไปขอรับ